ย่างลำไปด้วยดีวันสุดท้ายถือว่างานสุดท้ายนี้เราก็ใหญ่เป็นอุปสรรค ก็ทุกฐานนะครับเฝ้ากันนิด ซึ่งวันนี้ครับ ฐานประธานศาลเจ้าครับยังยุ่งกับเราครับยังไม่ไปครับ เอาวันนี้เอาไว้สำเร็จยกต้องผมเองเซ็ตรถหางนะครับล้างรถไว้ ไม่ได้ที่เครื่องบินนะครับมันเสียแนว เดี๋ยวนี้ไม่ได้ที่เครื่องบินเลยครับ ต้องขับรถไปเองครับ เห็นใจกันครับฐานมีสีอย่างฐานย้ายนะครับหลักเส้นเดียว ส่วนตัวนะครับย้ายส่วนตัว หลักเส้นเดียว ไม่เป็นไรครับเราเลี้ยงเมื่อวานจะให้ครับตาม ก็ขอขอบคุณทุก ดำเนินงานมากอง ทั้งหญิงและของผู้ชาย และสถานที่ทั่วไปทุกแผนก ไม่ว่าจะโรงครัวพุทธโรงครัวข้าวก็มีความคอยบริจาค ท่านรวมตัว ทีมงานของอบตชาวที่ท่านได้ช่วยงานกัน บรรลุเป้าหมาย 5 ปีเรา นะครับซึ่งรายได้ เราก็บรรลุเป้า มากพอสมควรนะครับ ขอให้ทุกท่านให้ความร่วมมือร่วมใจจัดงานนะครับครอบครอง จนต้น นะครับไปด้วยดีไม่มีอุปสรรค ทุกๆนะครับที่ ตอนนี้ครับเรียกของดังนะครับ เรียกของ นะครับได้เข้าคนนะครับ เอาอย่าลืมนะครับความปลอดภัยด้วยครับ อย่าลืมความปลอดภัยด้วยครับการที่จะเอาไม้ไผ่ไปหยอดเรา ช่วยกันระมัดระวังกันนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่รอไปเข้าไปตอนนี้ครับระวังนะครับแบ่งแพ้กันไป ก็ไม่ต้องเอามา เอากันได้ครับในวันนี้ ระวังนะครับระวังครับระวังครับ เอาคนที่เซ็ตภารกิจแล้วเชิญลงหัวได้เลยครับ กี่มัดกี่มัด อยากกินกี่จานกี่ชุดกี่ถ้วยก็ได้ เพิ่มได้เลยครับเต็มที่ครับคนละ119 โลด้วยกัน